สบายดีพระเจ้าค่ะ แล้วพ่อล่ะพระเจ้าค่ะ เป็นยังไงบ้าง
เป็นเวลาเดียวกันที่แม่ทัพขวัญเมือง กลับมาสู่ยังท้องพระโรงขององค์ชัยสิทธิ์
ถวายพระพรพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เจ้าไม่ทำขวัญเมือง
ณ เพลานี้กระหม่อมฉัน นำชัยชนะ เหนือแผ่นดินนครถ้ำได้แล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงหรือวะ
พระเจ้าค่ะ
<laughs> เก่งมาก สมแล้ว ที่เป็นแม่ทัพกระดูกเหล็ก ด้วยข้าพเจ้าชัยสิทธิ์ แต่ศึกครั้งนี้ ข้าพเจ้าก็หวั่นเกรง ว่าไอ้สิงแก้ว มันจะย้อนรอยถอยหลังยกกองทัพมาอีก น่ารักสารลูกพ่อ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พ่อกลัวเหลือเกิน กลัวว่าสิงแก้วมันจะไม่เข็ดหลาบ มันจะย้อนรอยถอยหลัง มาชิงตัวอุไรวัน